สวัสดีครับ ช่องพาไป by ผองเพื่อน วันนี้จะพาไปเฉลิมฉลองงานคริสต์มาสไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสกันครับ ที่แรกภายในห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ บรรยากาศก็คึกคักนะครับ มีคนมาถ่ายรูปเยอะเลย จะมีมัสคอตลายให้เราถ่ายรูปร่วมด้วยนะครับ สถานที่ต่อไปเป็นหน้าสยามพารากอน มีต้นคริสต์มาสที่แปลกตาเป็นสีออกโทนสีเงินนะครับ สีเงินทอง ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันที่นี่กันเยอะนะครับ ต่อไปเราจะพามาที่ด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ จะจัดกิจกรรมคริสต์มาส ซึ่งจะมีบูธจัดกิจกรรมขายสินค้าและแจกรางวัลมากมาย เป็นจุดแลนด์มาร์คที่หลายคนชอบถ่ายรูปกันครับ ลองดูบรรยากาศได้มีคนเยอะแยะมากมายเลยคึกคักมากนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องพาไป by ผองเพื่อนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในวันคริสต์มาสครับ